วามิยา
วันเทว ตัสสะปฏิคันตายะอุณัสสะปฏิคันตายะตัสสะมะกัสสวะ ธรรมสิเรนสัพพสัมปัสสะ ปฏิคันตายะยาวะเทวะ ปิณปเตจันทนาตังปฏิสังกายโยนิโส ธรรมตังปฏิเสวามิ วันตวายนามาตายนามันตนายนาวิปุสนายยาวะเทวะ สกายาสติติยายาปนายวิ สุปรติยาพระมจริยาโนกหายอิติปุรานัน
เว
ทนัน หามินวันจเวทนัน
อุปา
เทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวันจตาน สุวิหารโรจันติ สังกายโยนิโสเขนาสนังปฏิเสวามิ วัเทว ตัสสะปฏิฆาตายะอุณัสสะปฏิฆาตายะทัสสะมะกัสสวะ ธรรมสิเรนสัพพสัมปัสสะ ปฏิฆาตายะยาวะเทวะ สยวิโนทนังป นานารามาตังปฏิสังกายโยนิโส นะปัจจยเปสัจจปริกา ปฏิเสวามิยาวะเทวะ นานังวยาปฏิกานังเวทนานังปฏิกาตาย พยาปัจจปรมตายาติ
ทางภวัตมานาธาตุ
มัตเมเวตันตติตัง
ขีว
รันตตุปปุญญโกจะบุคโรตาตุมาตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโย
สัพพานิ
อินอิมานิเจวรานิอติโกจนิยา
นิมา
โหติกายังปัตวังอติวิยเจโกจนิยานิจายันติยตาปัจจยังภวัตมานาตาตุมาตเมเวตัญญติตัง ปันโต ปุญญโกจะบุคโรตาตุมาตโกนิสัตโตนิเจโว
สุญโยสัพโพ
ปนายังตะโพโตอเดโวจนิโยอิมัง โพธิกายังปัตตวะอติวิย โกจนิโยจายันติยตาปัจจยังภวัตมานันตาตุมาตเม
เวตัญญติตังเสนา
นันตตุปปุณณโก
จะโพ
โรตาตุมาตโกนิสัตโต
นิเชียว
สุญโยสัพ
พานิปนา
อิมานิเสนาสนานิอติโกจนิยา
นิอิมัง
โพธิกายังปัตตวะอติวิยจิโกจนิ
ยานิ
จายันติ
ยตา
ปัจจยังภวัตมานันตาตุมาตเมเวตัญญติตัง
ทิลา
ปัจจยเวสัจจปริ
สาโรตตุ
ปปุญญโกตปุพโรตาตุมาตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโยสัพพะมนายัง
ทิลา
นาปัจจยเวสัจจปริ
สาโร
หิโกจนิโยอิมังโพธิกายังปัตตวะ
อติวิย
หิโกจนิโยจายันติ
อาจมยา
ปัจจเวกตวา
ยังเก
วรันตริโกตันตัญญาวเตวเสตัสสะปฏิกาตายะ
อุณ
อาสปฏิกาตายะทันสมกสวาตันตปฏิเรสปะสัมปัสสะทัง
ปฏิกา
ตายยาวเตวะ
อิริโก
เวนปเตจาตนาตา ธรรมยังอปัจจเวกตวา อินทบาตวะปริพุตโตโสอิเนวตวายนามัตตายนามันตนายนวิปุสนายยาว
เทวอิมา
กายาสติติยายาปนายวิสุปรติยาพระมจริยานุทายอิติปุรานันจะเวทนัง
ปฏิหัง
คามินวันจะเวทนัง ปันเตสามิยานราชเมภเวสเตนวาจตาจปาสวิหโรจาติอาจมยังอปัจจเวกิตวันยังเสนาสนังปริพุตตตัง วันเทวเสสัสปฏิฆาตายอุณทัสปฏิฆาตายทัสสมกสวะ ปฏิเรสปสัมปัสสานังปฏิฆาต ย
ยาวะเทวะอุป
เยวิโนตนังปฏิสารานัง มาตังอาจมยังอปัจเวกิตวายโยคิลานะปัจจยเวสยมเรกาโรปริโภโตโสยาวเทวอุปันนานังเวยาปฏิกานังเวทนานังปฏิกาตายะพยาปัจจปรมัตตายา
อิเมภิ
เวธัมมาปะปฏิเตนะ ภินังปัจเวกิตาปังกตเมทัสเววันนิยามยาโชปะกโตติปะปฏิเตนะภิน ปัจเวกิตาปังปรปฏิปตาเมจิวิกาติปะปฏิเตนะภิน ปัจเวกิตาปังอัญโยเม อากาโปกรณีโยติปะปฏิเตนะภิน ปัจเวกิตาปังอาจินโกเมอาตาเสระโตนะอุปวัต ติปะปฏิเตนะภินนังปัจเวกิตา ทังอาจินโกมังอนุเวจเวนโยสัพพมจาริเสระโตนะอุปวัตันเตติปะปฏิเตนะภินนังปัจเวกิตาปัง อิเมหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวติปาปฏิเตนะภิน
ปัจเว
หินาปังกามาสโกมิกัมมตายา ธรรมโยนิกัมมพันตุกัมมปฏิสรโนยังกัมมังกเร นิกรยานังวะปะปะกังวะตัสสตายาโตปเวสามิติปะปฏิเตนะปิน ปัญจเวกิตาปังกตัมพุทธัสสเมระตินติวะ ทิมตันเตติปะปฏิเตนะปินะปัญจเวกิตาปังอาจินโกอันสุญญาการเรอภิรมามิติปะปฏิเตนะปินะปัญจเวกิตาปังอาจินโกเม วุตริมโนสธัมมาอลมยานัต สนวิเศษโสอติกโตโสหังคาสิเมกาเลสพระมจาริหิพุทโธนะมังอุปเวสาเมติกาปฏิเตนะปิน กันจะเวกิตาปังอิเมโกเภกเวตัสตัมมาปฏิเตนะปินทังปัจจเวกิตาป ติ
อุตาปะโคภวติเว
ภวุโตสกังอาราภวุตังอุปเจวันติโยเมตานานาโตปฏิยังยัญชนะปทายาติเนเมราชตานิโยสัทธาโพจิโตโหติโยเมตานานาโตปฏินาสโจราปสะ นินาติมันเยนกันติโยสาเปอมิเตตระติโยเมตา นันโตปฏิอังโกโตสักรังเอติสภายปฏินันติโต เอนังโอตโมโหติโยเมตานานาโตปฏิสังกตวาสังกโตโหติกโรโหติสการโว วันเกติปโตโหติโยเมตานานาโตปฏิปุจโกระปเตโพ วันนโกปฏิวันทนัญญโสเกเตจะปะโหติโยเมตานานาโตปฏิอาภิยตา ปัจจรติเทวตายวิโรจติสิริยังอาจหิโตโหติโยเมตานานาโตปฏิกาโวตัสสะปชายันติ เทวุตังวิโรหติวุตานังปรมาสนาติโยเมตานัง นาโตปฏิตริโตปาปตาโตวารุกโตปฏิโตนโรจุโตปฏิทังระปฏิโยเมตานันโตปฏิวิโรหโมรสันตานังนิโครธมิวารุโตเมตานังปะสันติโยเมตานันโตปฏิ ติ
อาจิวนเยสวิทโย
ธัมโมโลเกอนุ
วัตโรสัพพสัตหิตาทาย
ตันตวังกันนาหิเทวเตปริวาเจราชตันเตมโนเสหิภาวะเกปยะเกนาเกวิเสโภเตอากาลมรณเนนวันสัมปัสมามรณโมโตตเปตวังกาลมาริตัง เทวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาสุติสีลังสมาทายธรรมังสุจริตันจเรตาเทวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตา อิตันจินติตังโพชานธารนังวาจนังครุงปเรสันเทสนังสุขวัตตสอายุภวัตติ
เวโร
อภยาปัจโจอเนโกสุขีอัตตานังปริหารามิสัพเพสันตังอเวรังโหตุอภยาปัจจโหตุอเนกาโหตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกข โมจันตุสัพเพสัตตาลาตสัมปติโตมาเวกาจันตุสัพเพสัตตากามสกากามตายัง กัมมโยเนกัมมปันโตกัมมปฏิจรณายังกัมมังกริสามิกรยานังวาปาปะกังวาตาสตายาภ เว
วิสันติ
ติ
วันทามิ
เยติยันสัพพัสสะปะทาเนสุปเตติตันสาเรริกตาตุมหาโพธิพุทธรูปันสกรันสัจจา
ยาเทวตา
สันติวิหารวาสิเนโตเปมะเรโมติกเรนเยนเยตานามาตาเนนะภวันตุโพธิตาโสติกโรเนนวิหารมันตเรเตราชมาจานวกาจะเวขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกากามาจเตสานิกมาจอิสราสทานพุทธาสุขิตาภวันตุเตชราพุจาเยปิอันตสัมภวาสังเสนจาตังอัตโวปปาติกา นิกันธัมมวราปเตจเตสัพเพปิโตกาสกโรนุสังขยัง ทุจิรันสตันธัมโมธัมมัจราชโภคราสังโฆโหตุสมังโฆวาทายจะอิจายจะอัมเมรังคตุสัตธัมโมสัพเพปิธัมมัจจาริโนพุทธิสัมภาปุณายังธัมเมอริยัง บเวทิเต
บุรพารัสมิง
พุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานันตุกโรกปยังวิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันใจเยสัพพะนันสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอคเนรัสมิพระพุทธคุณังอคเนรัสมิพระธรรมเมตังอคเนรัสมิพระสังฆานันตุกโรกปยังวิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันใจเยสัพพะนันสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุ สุราคันตุตังเสรัสเมพระพุทธคุณังตังเสรัสเมพระธรรมเมตังตังเสรัสเมพระสังฆานันตุกโรกปยังวิวันใจเย สัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันใจเยสัพพะนันสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอรเดรัสเมพระพุทธคุณังอรเดรัสเมพระธัมเมตังอรเดรัสเมพระสังฆานันตุกโรกปยังนิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันใจเยสัพพะทานันสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุปัจจิมรัสเมพระพุทธคุณังปัจจิมรัสเมพระธัมเเมตังปัจเจมรัสเม พสังฆานันตุกโรกปยังวิวันใจเยสัพพโตสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพโกสเนจันไรวิวันใจเยสัพพะนันสัพพะราบังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุปายาพระสเม พระพุทธคุณัง ยาพระสเมพระธรรมเมตังปายาพระสเม พระสังฆานันตุกโรกปยังวิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพโก สเนจันไรวิวันใจเยสัพพะนันสัพพะราบังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอุดรรัสเม พระพุทธคุณังอุดรรัสเม พระธรรมเมตังอุดรรัสเม พระสังฆานันตุกโรกปยังวิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนจันไรวิวันใจเยสัพพะนันสัพพะราบังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอิสารสเม พระพุทธคุณังอิสารสเม พระธรรมเมตังอิสารสเม พระสังฆานันตุกโรกปยังวิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนจันไรวิวันใจเยสัพพะนันสัพพะราบังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอากาศสเม พระพุทธคุณังอากาศสเม พระธรรมเมตังอากาศสเม พระสังฆานันตุกโรกปยังวิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพโก สเนจาไรวิวันใจเยสัพพะนันสัพพะราบังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุปัตเวรัสเม พระพุทธคุณังปัตเวรัสเม พระธรรมเมตังปัตเวรัสเมพระสังฆานันตุกโรกปยังวิวันใจเยสัพพโตสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพโกสเนจาไรวิวันใจเยสัพพะ ทัสสะปะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ